มีอาจารย์เฉยเลยนะอาจารย์ไม่ได้ให้นะ <laughs> มีแต่อาจารย์นะครับกับสมาชิก นะอย่าทำสับสนอ่ะ ต่อไปนะครับธกส.ออมสินเนาะ ตามนี้เด้อ พูดมานานแล้วนะเดี๋ยวจะ เอาให้ธกส.นะครับธกส.เดี๋ยวงวดที่แล้วอาจารย์ได้ลงครับ ฟอร์มไปไหมเนาะธกส.ไม่ได้เอาค่ามันไว้เนาะมันไม่รู้ออกตัวไหนงวดที่แล้วนะอาจารย์ให้72เนาะธกส.มันออก อาจารย์ให้73ออกป้องขาดนะไม่ได้เขียนผลไว้ เดี๋ยวขอดูผลในคู่มือใน เล่มก่อน อยู่ไหนเนาะ อันนี้คือฟอร์มหลังเนี่ยอยู่ไหนล่ะครับธกส.เมื่องวดมันออกเดือนละครั้งนะครับทุกวันที่16เดี๋ยวขอดูย้อนหลังก่อน มันออก472นะครับล่าง04นะครับอันนี้คือฟอร์มหลัง นะครับนี่ฟอร์มหลังแต่งวดนี้นะ วันที่16แต่มันยังคำนวณได้เหมือนเดิมนะ ยังมี72อยู่นะครับ งวดที่แล้วเดี๋ยวจะพูดกับเรื่องออมสินด้วยนะงวดที่แล้วอาจารย์คำนวณได้75มันมาทั้ง3ตัวเลย475เหมือนเดิมไหม อันนี้คือธกส.นะครับทุกคนวิ่งรูด2นะครับเน้น2 2 6 2 8นะตามเลขท้ายเลข3ตัว นะครับตามเลขท้ายเลข3ตัว นะนี่คือธกส.นะ ส่วนออมสินนะโอ้นะออมสินเดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มหลังอีกเหมือนกัน ออมสินเดี๋ยวดูฟอร์มหลังงวดเมื่อกี้ ได้ลงไหมเนาะออมสินงวดที่แล้ว ออกปองขาดคือกัน ออมสินงวดที่แล้วนะ ถามว่าออมสินงวดที่แล้ว อาจารย์ได้75แต่ว่า ไม่เอาทีเลยข้ามนะเพราะว่ามันออก ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะมันออกงวดที่แล้วมันออก 475มันมาออก475เหมือนเดิม ไหม <laughs> ออกเหมือนหวยไทย นะครับ85อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ นะครับออกไปงวดนี้นะครับ ต้องให้ดูฟอร์มหลังด้วย เพราะว่าวิ่งรูดได้นะครับมันไม่อั้นเนาะราคามันมีลดนะ งวดนี้นะครับวิ่งรูด9นะครับวิ่งรูด9 เนาะครับงวดนี้วิ่งรูด9นะงวดที่แล้วนะมันออก4 5 7เหมือนเดิม8 5งวดนี้นะครับวิ่งรูด9นะเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าได้เฮก่อนนะครับออมสินธกสนะ เห็นนะเนาะ แคปเด้อนะ ต่อไป นะเดี๋ยวมาวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของรัฐบาลนะครับนะรัฐบาล นะทุกสูตรว่ามันชนตัวไหนถ้าใครติดตามเนาะหวยออกวันที่1วันที่น่าจะเป็นวันศุกร์ ที่4นะไลฟ์สดนะครับวันศุกร์ที่4ไลฟ์สด
แต่ผู้ชายอ่ะ
เป็นของใบฟ้านะบางคนยังไม่เห็นใบฟ้าแต่ว่ามันก็เกลื่อนไป ในกลุ่มต่างๆนะครับเอาทุกคนพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวจะให้ดูทีละสเต็ปเดี๋ยวจะให้ เทียบให้ระหว่างชุดรวยแล้วก็ ใบฟ้าพิมพ์รัฐบาล นะครับรัฐบาล คนซอยกันพี่น้อง พิมพ์รัฐบาล นะ เช็คระบบนะเช็คระบบตอนนี้นะเพราะอาจารย์ใช้เวลาไลฟ์ไปแล้ว52นาที มันอาจจะระบบมันจะมีปัญหาไหมเดี๋ยวขอดูในเครื่อง ไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้น นะครับ ไลฟ์สดนาน ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับช่วยกันพิมพ์หน่อยเนาะ เพื่อจะได้เช็คระบบว่า มันจะรีเลย์มาเกือบครึ่งหรือ1นาทีครึ่งนาที1นาที โอเค นี่เครื่องนี้ เห็นคุณ โอเคคุณเพนสี คนสุดท้ายเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้คือเดี๋ยวจะเทียบให้นะครับส่วนของใบฟ้า ส่วนของใบฟ้ามันเป็น บนล่างนะใครดูไลฟ์สดของอาจารย์ งวด เมื่อวันที่4เนาะวันศุกร์นะครับอาจารย์บอกเดี๋ยวจะทวนคำพูดตัวเองอีกทีหนึ่ง นะครับ เห็นเนาะ เห็นเนาะ เห็นไหมครับทุกคนกลุ่มของอาจารย์มันจะอยู่ในใต้ใบฟ้าคือกลุ่มเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์นะครับถ้ากลุ่มอื่นๆไม่ใช่ นะครับอาจารย์ไลฟ์สดเมื่อวันที่4นะอาจารย์บอกว่าให้อิงนะครับให้ยึด4ถูกไหม ตัวไหนที่มี4ทุกตัวตนมันมีอยู่4หางให้เล่นบนล่างไปกลับ นะครับ บนล่างไปกลับ ให้หนักกว่าเพื่อน นะครับแต่ไอ้ที่เป็น9เนี่ยมันก็ มันก็เด่นเหมือนกันนะครับทุกคนมันเด่นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเลข
ได้จริงให้ได้ปลอม
ชุดใบฟ้าเนี่ยอาจารย์เล่นเท่ากันนะครับทั้งบนทั้งล่าง6หางไปกับนะมันก็12หางทั้งบนทั้งล่างมันจะเป็น24นะอาจารย์ก็จัดไปเมื่อกี้ นะคือเราเอาตัวนี้เป็นหลักแล้วเราก็เล่นเลข3ตัวหนักกว่าเพื่อน
น่าจริงเลย อันนี้
คือเลขท้ายเลข3ตัวหรือตัวไหนที่มี4นะครับ ที่มี4นะเดี๋ยวจะ เทียบให้นะครับสำหรับชุดรวย
ขอให้จ่ายมาหมดเลยแล้วเอา
นะนี่คือใบฟ้าเนาะจำไว้เนาะ มันจะต่างกันแค่92กับ96เท่านั้น นะชุดรวยอาจารย์ให้เมื่อวันก่อนเห็นไหม เทียบใส่กันนะเห็นไหมทุกคน เพราะนั้น นะอาจารย์บอกแล้วครั้งก่อนนะครับเมื่อวันที่4นะ4เนี้ยจะเด่นมากนะครับระหว่างหลักหน่วยและหลักสิบมีโอกาสมาเท่ากันเพราะนั้นชุดรวยอาจารย์เลยเอามา4มาไว้หลักหน่วยนะถ้ามันมา ตรงๆไม่รู้มันจะมาเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ ก็ถึงบอกว่าให้อิง4และก็ ให้กลับเพราะนั้นชุดรวยเนี่ยนะตามสูตรแล้วเนี่ยมันเด่น4หน่วย แต่ใบฟ้ามันเด่น4หลักสิบ นะครับ จะเป็นตัวเดียวกัน เห็นไหมมันก็จะน้อยลงถ้าเล่นแล้วนะอย่างชุดรวยเนี่ย ก็เล่น4หางนะครับบนล่างไปกลับ นะบนล่างไปกลับ นะครับเดี๋ยวนะเหมือนงวดนะใบฟ้างวดที่แล้วนะเดี๋ยวจะเทียบเคียงเห็นไหม แถวบนคือบนนะครับแถวบนคือบน นะเดี๋ยว งวดที่แล้วชุดรวยของอาจารย์ เดี๋ยวจะให้จะได้มองภาพออกเวลา ไปเล่นนะครับ จุดไหนเนาะชุดรวยงวดเมื่อกี้ ได้เอาลงไหมนะ ลงลบหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> เนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ออกก่อน อันนี้คือชุดรวย งวดที่แล้วนะครับ นะ มันเป็นบน เห็นไหมกับชุดรวยงวดนี้เนี่ยเอามาเปรียบเทียบ นะครับ คือคัดกรองมาเพราะชุดรวยงวดนี้นะครับก็คัดกรองให้มา4หางเพราะนั้นอยากเล่น ชุดไหนระหว่าง ใบฟ้าหรือชุดรวย นะครับเล่นถามว่าถ้าใบฟ้ามันก็คุมหมดเหมือนกันนะครับคุมหมดเลยนะ นะครับเห็นไหมคุมหมด นะครับคุมหมดถามเลข4หางมีไหมมีครบเหมือนกัน แต่มันจะคุมมันก็จะมีกันมี9296มันก็มีความเป็นไปได้สูงกว่าทุกชุดนะครับเพราะนั้นอาจารย์จะอิงใบฟ้าบนล่างไปกับ อันนี้วิเคราะห์เจาะลึกให้ ชอบตัวไหนนะสำหรับคนงบหน่อยพี่น้องก็เล่นชุดรวยไปนะตัวไหนที่มี4เล่นไปนะ ตัวไหนที่มี4เล่นไปนะแต่ในสูตรเด็ดจริงๆบางตัว มันก็ชนที่96เหมือนกัน นะครับ มันก็ชนที่96นะ โปรดสังเกตนะเลข3ตัว694และ เห็นไหม มันจะแตกภายใน3ตัวนี้ไหม มักบ่พี่น้อง มองออกบ่ ว่ามันเร็วเกินไปเนาะอ่ะยังไงเราก็ได้แทงได้เล่นไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นะเมื่อ คืนวันเพ็ญ นะครับวันเพ็ญที่ผ่านมาวันพระที่ผ่านมามาทำการแก้บนแล้วก็ ขอก็มันออก แตกไป130ของฮานอยแล้วก็ในธูปนะอาจารย์ขอต่อ นะครับมันได้ตัวนี้ใครจะดูเลขธูปนะยังไม่ได้ให้ที่ไหนนะครับ พิมพ์เลขธูปเพื่อ จะเอาไปพิจารณาในชุดรวยหรือใบฟ้าด้วย นะครับเพราะนั้นต้องพิมพ์กันให้เยอะๆนะครับมันจะได้ดันหรือว่าระบบมันมีปัญหา พอดูในเครื่องนี้ คุณกรงการดูค่ะไม่เห็นขอเลขธูป ไอ้เครื่องที่ไรไม่เห็นนะมาดูในเครื่องนี้เห็นดูเนาะ นะเครื่องนี้แหละมันจะเป็นเจ้ามือสะดุ้ง <laughs> เลขธูปนี่แหละมันเป็นเจ้ามือสะดุ้งนะทุกคนจำ ใบฟ้าได้ใช่ไหม จำชุดรวยได้ไหม และมันจะมีเลขตัวนี้อยู่ไหมลองดูพอมาดูเลขธูปเลยมันตัวเดียวกันเลยเป๊ะ นะครับจะได้หนักดูนะ พิมพ์เนาะ เพราะนั้นในชุดนี้แหละครับชุดเจ้ามือสะดุ้งนะถึงไม่กล้าเอาไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอั้นมันจะไปปั่นกระแสนะเพราะนั้นให้ดูอาจารย์ไม่ได้ลงจะลงในวันหวยออกเลขธูปจะลงในวันหวยออก ส่วนไฟฟ้าจะลงในวันอาทิตย์ นะครับลงฟอร์มหลังแล้วก็ลงวัน และก็ ชุดรวยก็จะลงวัน ก่อนหวยออก1วันนะเพราะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นถึงจะเห็นนะ เลขธูปนะครับนี่แหละนะครับมันจะชนเลยนะเป็นเลขบนบาน ศาลกล่าวเป็นเลขขอจากปู่นะครับ เห็นไหมนะมีสีไหมทุกคน นะมีสีไหมหลักร้อยมันเปลี่ยนจาก6มาเป็น5เท่านั้นเองเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่แหละครับเจ้ามือสะดุ้ง เจ้ามือสะดุ้งนะตัวนี้ในออนไลน์น่าจะเหลืออยู่ บาทละ60นะครับ ถ้าวันหวยออกน่าจะไม่รับ นะยังไม่ได้ ห้องไลน์อาจารย์ยังไม่ได้ให้นะครับทุกคน
แต่ละมาแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ
นะ อาจารย์ยังไม่ได้ให้นะ
ที่หน้าผาแต่ละผามันจะเป็นอย่างนี้
เพราะนั้นทุกคนที่มาดูไลฟ์สดนี้นะครับถือว่าโชคดี เห็นไหมทุกคนจำได้ไหมนะชุดรวย ทุกคนจำได้ไหมใบฟ้ามีไหมนะมีไหม นะครับมีไหมใครเห็นเป็นตัวอะไรพิมพ์มานะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์มานะครับจะได้เห็น เพื่อนๆจะได้ดูคอมเมนต์นะใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์มาน่าจะเป็นตัวเดียวกันอยู่มั้งเนาะ นะหวังว่าทุกคนคงมีเห็นแตกต่าง จากที่อาจารย์เห็นเนาะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรนะครับพิมพ์ นะครับก็ ให้เหมือนเดิมถ้าให้มา3ตัวแตกนะครับ อาจารย์จะไป แก้บนนะประทัด100,000 ลูก นะ100,000 ลูกนะครับ3ตัวตรงนะครับ3ตัวตรงนะประทัด100,000 ลูกก็ นู่นแหละนะไปแก้บนที่วัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนู่นนะไม่ใช่ใกล้ๆนะทุกคน <laughs> นะ จะไปแก้บนที่วัดใหม่40,000อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าเลขอาจารย์3ตัวแตกให้แตกตรงๆเนี่ยไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่นี่ไม่ว่าใบฟ้าหรือชุดรวยหรือเลขธูปนะครับ100,000 ลูก และก็ ดอกกุหลาบอีก99ดอกของเส้นไหว้ นะ ผลไม้9อย่างอีกนะครับ3ชุดเนาะเห็นแล้วเนาะทุกคนนะ ห้ามพลาดเด้อ นะเพราะนั้นแชร์ไปเฟซตัวเองห้ามแชร์ไปกลุ่มนะครับห้ามแชร์ไปกลุ่มเด้อ เห็นแล้วเนาะ เห็นเนาะประมาณนี้พี่น้องนะ ขอทุกคนโชคดีเด้อนะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงปังปังกัน